สี
น้อยๆค่อยๆนะลูกต้องค่อย
ค่อยๆคนมันนิ่มมันเหมือนนุ่มนิ่มมากเลยอะ เราก็ต้องเอามาหยอดนะครับแต่พอหยอดเนี่ยอย่าหยอดไว้เกินนะเดี๋ยวเม็ดมันจะแตกนะครับ อืม ต่อไปนะครับสี
ๆโอ้หลากหลายสีมากเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับช่อง ZenZee Channel นะครับแล้ววันนี้ซีนะก็จะพาทุกคนนะครับมาทำขนม DIY นะครับนี่เลยเป็นขนมญี่ปุ่นที่ซียังไม่เคยลองทำมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองทำกันนะครับ นี่นะก็เอากรรไกรมาตัดเลยนะ อือนี่เลย ทุกคนนี่นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีนะครับตอนนี้ก็หมดถุงแล้วนะ
นี่ มีช้อนเล็กด้วยน่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยนะครับนี่เอาไว้ดื่มเลย
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็ในซองนะครับก็จะมี เป็นเจ้าน่าจะเป็นอุปกรณ์การทำนะครับ ใช่แล้วแม่นี่คืออุปกรณ์การทำ นี่นะครับตามนี้เลยอ่ะ นี่อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมจริงๆมันต้องเตรียมสีนะครับแต่ว่าสีว่าน่าจะไม่ได้ใช้นะ เพราะมันแค่น่าจะเอาแบบว่าเขียนส่วนผสม A B C นะครับแค่นี้ แล้วก็เอานะครับ เดี๋ยวซีจะอ่านก่อนนะ อันดับแรกเนี่ยให้เรานะครับ
อ่านออกภาษาญี่ปุ่น
ให้เราตัดก่อนนะครับ
ตัดอะไรให้ตัดอะไรลูก
เขาให้ตัดตรงนี้เหมือนที่มันจะเป็นรอยแบบ
อืม
มันจะค่อนข้างที่จะตัดยากนะครับ
ระวังนิ้วด้วยนะลูก ตัดถูกใช่ไหม
ครับ ถูกแน่นอน นี่นะเราก็ตัดนะครับตัด หลังจากที่เราตัดอุปกรณ์เสร็จนะครับเรานะครับก็ต้องใช้ที่ดูดน้ำอันนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะต้องดูดน้ำมาว่าอันไหนนะอันนี้นะครับ ดูดน้ำนะอันดับแรกแล้วก็
เขาให้ใส่อะไรก่อนลูกผงสีหรือเปล่า
ไม่น่าจะยังไม่ต้องใส่นะแม่เราเขา
ใส่น้ำก่อนหรือใส่ผงก่อน
ไม่ไม่แน่ใจนะครับ
อ๋อนี่ไงวิธีนี้
น่าจะต้องทำแบบนี้แล้วก็เขาบอกว่าใส่น้ำเปล่าลงไปซึ่งจะใส่ทั้ง
ใส่เท่าไหร่ครับ ใส่ตามขอบที่เส้นใช่ไหม
น่าจะใส่นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันต้องเยอะขนาดไหนมันไม่มีเส้น
น่าจะน่า น่าจะมีไงขอบนี้ลูก
โอเค
ไม่ว่าทีง่ายกว่าไหม
น่าจะอย่างนั้นนะ
โอเคเนี่ยช่วยทีดีกว่า
นี่ลิงไปเลย นี่ครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ
ค่อยๆอุ้ย
น่ะแถม เดี๋ยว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 เอาออกก่อนลูก
โอเคครับนี่หนูใส่เยอะไปหนูตวงไม่ถูก
ค่อยๆค่อย
ค่อยๆค่อยๆนี่นะครับ
ๆค่อยๆ
นี่เลย นี่เลยนะครับนี่ประมาณนี้
เยอะไปไหมอันนี้เหมือนเยอะเยอะไปน้องซีต้องดูดออกหน่อยลูก
โอเคเรา
ดูด ดูดลมออกก่อน โอเค เอาอีก ต้องบีบก่อนแล้วค่อยดูดขึ้น
ครับ
โอเค เก็บเข้าที่นี้ครับ อืม
นี่แล้วจากนั้น
อันนี้อันนี้นิดนึงอันนี้นิดนึง
ไหน
อืม
อืม
โอเคแล้วก็อันนี้อีกนิดนึงเบาๆปล่อยเบาๆลูก
อืม
เยอะไปเยอะไปคืนหน่อยนึงคืนหน่อยนึง
ยัง
โอเคโอเคอ่าหลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นเขาบอกว่าจะให้ผม
ให้แกะผงสีใส่ใช่ไหมน้ำ
ครับผมพอเราเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาสีเนี่ยลงไป ซึ่งมันสาร A นะครับก็จะเป็นสารแบบนี้ให้ A B นะครับก็ต้องหา
อ่า
C
ก็จะมีช่อง
D นะครับ
A B C แล้วก็ D
อันนี้อันไหนเป็น A ไหม
สีไงสีชมพู
อันนี้เป็น A ใช่ไหม
นี่ลูกตามเขาสิเนี่ยตามเขาเลยตามนี้เรียง
โอเค อาจจะมองแปลกนิดนึง
อืม กรรไกรอ๋อเขามีที่ฉีกให้
ไม่นะ
อันนี้เนี่ยสิ
นะคะเขาแล้วเขาให้ใช้สาร A นะครับ อ่ะเขาก็มีที่ฉีกให้แล้วด้วยนะ
ค่อยๆเดี๋ยวกระจายปึ้ง
นี่ครับ
ค่อยๆเทนะหอมไหมกินอะไรกินอะไร
กินมันเหมือนแปลกๆ
ค่อยๆเทเดี๋ยวพรวดออกหมดเลย ค่อยๆค่อย
เฮ้ยมันจะไม่ร้อนใช่ไหม นี่นะครับแล้วเขาก็จะ
ๆนี่ เดี๋ยวก่อนเอาทิเอาแต่เอาทุกสีเทก่อน
โอเคเดี๋ยวเหลือแล้วก็เป็นสาร B นะครับ สาร B เดี๋ยวซิว่าจะเป็นเลมอนนะ ก็จะเป็นกลิ่นแบบ หอมๆมาก อันนี้คือกลิ่นเปรี้ยวออกมาเลยนะคะบอกเลยว่าหอมมาก เดี๋ยวไปปนกับสีอื่นใช่หรอ
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันจะปนสีอื่น
สาร C นะครับ เหมือน C เลย เพราะมันคือสาร C นะ โอ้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  นี่นะครับที่อาจจะวางผิดแนวนิดนึง ต่อไปนะครับคิดว่าน่าจะต้องฉีกก่อนนะครับเพราะว่ามันจะถึงน่าจะง่ายกว่า ต่อไปนะครับสาร D ก็จะเป็นสารที่น่าจะเป็นรส สับปะรดนะครับอันนี้จะเป็นรสพีช องุ่นเลมอนแล้วก็อันนี้พีชอันนี้ก็สับปะรดนะครับ
อืมนี่ไงตามนี้เลย
แล้วเราก็นี่ครับเอาสับปะรดเทลงไปเลยนะ
จากนั้นเราก็ใช้
น่ากินมาก ช้อนอเนกประสงค์ของเขาที่เขาแถมมาให้นะครับจิ๋วๆ
ช้อนน้อยๆค่อยๆนะลูกต้องค่อยๆ
ค่อยๆคนมันนิ่มมันเหมือนนุ่มนิ่มมากเลยอะ
จับถ้วยไว้หน่อยสิ
โอเคจะจับให้อันนี้นะครับสาร A นะสาร A A A B C D นะครับ หลังจากที่คนละลายแล้วนะครับเขาเนี่ยก็จะ ทำเอานะครับน้ำตรงเนี้ย มาใส่ตรงนี้นะครับน่าจะใช่นะ
อ่าไหนทดลองสิดูสิจะสำเร็จไหม
ใช่หรือเปล่านะ
ดูสิวันนี้น้องซีจะสำเร็จไหม
ไม่แน่ใจเลย หนูต้องเอาไว้ไหนก่อนนี่
เขาให้หยดแค่ไหน
ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะให้เอามาผสมกันหรือเปล่า แต่ว่าอย่างเช่นสีฟ้าใส่อ๋อแม่ เขาให้เอามาผสมกัน
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับนี่หนูเห็นแล้ว นี่นะครับแล้วก็ใส่หนูทำตามแบบเลยนะแล้วเขา จากนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ได้เขาเนี่ยก็ใส่น้ำสีฟ้าลงไปนะครับ จะทำให้เป็นน้ำสีเขียว
อืม
แต่ทำไมของเขาแยกชั้นของเราไม่แยก
ของเขาแยกชั้นเลยเหรอ
ของเขาแยกชั้นเป็นแบบนี้เลยครับนี่เลย ของเขาเป็นแบบนี้แต่ทำไมของเรามันผสมกันล่ะเนี่ย นี่ หมอมือใหม่ เออนี่นะคะแล้วเราก็จะดูดน้ำ
ไม่ว่าทำเป็นสีสีก่อนไหมแล้วเขาก็ให้หยดใส่ในไหนหรือเปล่า
เรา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 ต้องมาผสมไหม อันนี้นะทุกคนอันนี้แบบว่าไม่ สีแดงนะครับไม่ใช่รสองุ่นนะสีแดงคือรสพีชนะครับ ส่วนสี
ไม่ต้องผสมก็ได้นะซีที่จริงอ่ะ
ผสมก็ได้แต่ว่า
ผสมเสร็จแล้วเราก็เอาในเนี้ยมาหยดใส่น้ำ
ใช่แต่จริงๆแล้วก็ควรผสม ทุกคน
เอาแล้วนี่อะไรอีก นี่อะไรอีกอ่ะ
อันนี้ มันเป็นซองไหนที่แบบว่าจะทำ
ทำวุ้นเหรอ
ใช่ครับเป็นซองทำอุ้ย อุ้ยตายแล้ว ดูดน้ำเลย หนูต้องดูดน้ำยังไงดีเนี่ย นี่นะครับแล้วสีก็จะผสมกับสีฟ้านั่นก็คือแบบว่าเป็นการใช้ศิลปะอันแสน น้อยๆของพวกเรานะครับในการทำเลยนะเนี่ย
อ้าวแล้วซองสีชมพูนี้ล่ะ
ซองสีชมพูนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาก็จะบอกเองแหละ
สีม่วง
นี่นะแล้วสีก็ ผสมทุกอย่างนะครับก็ต้องใช้ผสมทุกสีนะแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับ แม่แม่ของหนูอันนี้มันแม่นี่ของหนูมันแยกไหมอ่ะเนี่ยอันนี้มันแยกไหม
มันเกือบแยกแล้วมันเกือบแยกแล้ว แต่ถ้วยมันบีบไปหน่อย
อืม ไม่นะหนูก็ต้องแบบ นักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยก็กำลังจะมา หาที่ทุกคนนะครับก็จะกำลังจะไปทดลองวิทยาศาสตร์เหมือนจริงๆเลยไหม เนี่ย ต่อไปนะครับเขาก็บอกว่าให้นำช้อนของเขาของเราเนี่ย มาคนนะครับ
มันอะไรอีกอ่ะ
อย่างเช่นถ้าเราใช้แบบนี้ไปนะครับก็ก็คนให้ว่าเข้ากันต่อไงไหม อย่างเช่นถ้าหนูนำ ถ้ามันเป็นหน้าแบบนี้อาจจะเป็นองุ่นเขียวแบบนี้ไหม
แม่ว่าไม่แม่ว่าใช้ไอ้นั่นหยดใส่ไอ้นี่เลยดีกว่าเนี่ย
เป็นต้น ได้เหรอ
ผสมซองอันนี้เลยเนี่ยสีเขียวผสมซองเลย
ก็สีม่วงกันเลย
ไม่รู้สิเขาให้มาทำอะไร
แปลไม่ออกเหมือนกันนะทุกคนอันนี้บอกเลยว่ายากมาก
อ่ะแล้วสีม่วงเอาไว้ทำอะไร
นี่เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้หลอดวิทยาศาสตร์แบบนี้ และจากนั้นเราก็ต้องมาทำแบบทดสอบ แต่ว่าเราไม่ต้องทำนะครับ เราข้ามไปเลย พอเราเสร็จแล้วนะ เราก็จะเหลืออันนี้ เติมน้ำนะครับ อืมเอาไปก่อนนะ
เติมแค่ไหนเติมที่แค่ขอบใช่ไหม
เติม เติม จะครับเติมถึงขอบตรงนี้ มันยังไงมันมีขีดให้
ใช่เขามีขีดให้ไงเราไม่ต้องอย่าเพิ่ม เกินอีกแล้ว
ไม่ได้เกินนะ
ซีขีดไหนลูกเขามีขีดอยู่ข้างๆข้างล่างให้ไม่ใช่หรอ
ขีดข้างล่างหรือข้างบน
ฮะ
อ๋อเหรอ
มันเกินมาขนาดไหนแล้วมันจะเป็นวุ้นไหมเนี่ย
อุ้ยหนูนึกว่าขีดข้างบน อ่ะ ออกครบพอดีเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ย นำซองสีม่วงนะครับ เทลงมาและให้เอาช้อนคนนะครับ สีวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เลย แล้วมันไม่มีที่ฉีก ก็แปลว่าถึงตากันไกลแล้วนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สักที นี่นะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะ เป็นกลิ่นเหมือนผงที่แบบว่าเอาไว้แบบ ผสมกันนะครับ แล้วเราก็เอาช้อนเนี่ย มาคนนะครับ คนเลย
ค่อยๆลูกค่อย
อุ้ย ลงมานะ เราต้องค่อยๆนะ หลังจากที่คนละลายแล้วนะครับ เขานะครับก็บอกว่าให้เอาอันนี้นะคะ คนหนึ่งนะครับ เขาบอกให้เอาอันนี้นะครับ น้ำเนี่ย
ๆหลอดดูด
ใช่นะ
หลอดหยด
ใช่นะครับ เราต้องใช้หลอดดูดนะครับ ดูดน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็มา
แล้วค่อยมาหยดทีละหยดติ้งติ้งเหรอ
ครับ
ว้าว
เป็นแล้วใช่ไหม
โอ้เป็นวุ้นเหรอ
ครับ
มองไม่ค่อยเห็นที่เท่าไหร่แล้วเราก็
แต่ว่ามันจะเป็นรสชาติแบบผสมกันนะครับ
หยดไปไวๆตึ้ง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 อ่ะเปลี่ยนสีอื่นมั่ง
นี่เลย อย่าเป็นสีม่วงนะครับ อืด หยดเลย ตึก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 
อืม
นี่นะคะแล้วเราก็ค่อยรีบหยดนะครับ
ไม่ค่อยชัดเลยนะนี่เอาวางบนกระดาษทิชชู่น้องซีวางบนกระดาษทิชชู่หน่อยดีกว่า
ครับผม
มันไม่ค่อยชัดเลย
เฮ้ยแม่
โอ้ยเห็น
ใส่มาก อันนี้คนละสีกับไอสีม่วงนะครับ แต่จริงๆมันเป็นคนละรส
เป็นเม็ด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 เลยอ่ะ
ใช่ครับ แน่นอนครับ
สีเขียวมั้งยัง
กำลังกำลังจะใช้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเยอะเกินจนมันจะล้นนะครับ อุ้ยเยอะเกิน นี่ครับ แล้วเราก็ต้องเอามาหยอดนะครับ แต่พอหยอดเนี่ยอย่าหยอดไว้เกินนะเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ อืม ต่อไปนะครับสี
โอ้หลากหลายสีมากเลยมีทั้งสีม่วงสีแดงสีเขียวสีเหลือง
มันเป็นเหมือนว่าแบบนี้คือเขาเหมือนเขาให้ทำแบบว่าเหมือนศิลปะเลยเนี่ยคือแบบว่าเขาต้องมาผสมสี
อืม
นี่เลยซ้ำ